สวัสดีค่ะ วันนี้กวางจะมาสอนท่าบริหารหน้าขานะคะสำหรับคนที่มีปัญหาอาการปวดเข่าเนาะคนที่ปวดเข่านะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อหน้าขาเราเนี่ยไม่แข็งแรงนะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาบริหารเพื่อสร้างกล้ามเนื้อหน้าขากันนะคะ เดี๋ยวให้มีเวทสักหนึ่งอันนะคะ เวทเนี่ยขอเป็นอันที่น้ำหนักเบาที่สุด ถ้าไม่มีเวทแนะนำว่าซื้อดีมากเลยนะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดเข่าเนาะเพราะว่าการที่เราใส่เวทเบาๆเนี่ยจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้ดีนะคะพยายามอย่าเอาเวทหนัก เพราะว่าเวทหนักเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้ออักเสบได้นะคะ เราใช้เวทเบาแล้วเราก็ทำจำนวนครั้งเยอะๆเนาะใช้เวทซื้อสัก 2 อันนะคะ ของกวางใช้เป็น 0.5 กิโลนะคะ 0.5 กิโล อันนี้ก็คือเบาสุดเท่าที่หาได้นะคะ ก็ถ้ามีเบากว่านี้ได้ไหมสำหรับคนที่กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงมากๆ ก็อาจจะใช้เบากว่านี้ได้นะคะ ถ้าเกิดมันมีขายเนาะแต่ก็ไม่เคยเห็นเบากว่านี้เหมือนกัน ก็ใส่ไปเลยทั้งสองข้างนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเวลาที่เราฝึกเนาะทีนี้นอนลงมาบนเสื่อเดี๋ยวกวางใช้หมอนนอนสบายๆนะคะทำในท่านอนก็จะสบายกว่าเนาะเพราะว่าเราทำจำนวนครั้งค่อนข้างเยอะนะคะ ชันขาขึ้นมาข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่งก็เหยียดออกไป เตะขึ้นไปนะคะให้ไม่เกินเข่า1 2 3 4ตั้งเท้าขึ้นมาด้วยนะ5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างนะคะชันอีกด้านแล้วก็เตะ1 2ให้ไม่เกินเข่าของอีกด้านนะ3 4 5หายใจสบายๆ6 7 8 9 10โอเค แล้วเราก็จะสลับทำแบบนี้นะคะ ซ้ายขวาซ้ายขวาข้างละ10ครั้งจนครบ200ครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยฝึกทุกวันได้ยิ่งดีนะคะ เพื่อที่จะได้สร้างกล้ามเนื้อหน้าขาให้แข็งแรงเนาะแล้วก็ถ้าเกิดพ้น3ถึงกล้ามเนื้อใช้เวลาสร้าง3ถึง6เดือนนะคะ ดังนั้นถ้าพ้นช่วงประมาณ6เดือนแล้วก็จะรู้สึกเลยว่าเราเดินได้สบายขึ้นนะคะอาการปวดเข่าลดลง ก็ขอให้หายดีนะคะ แข็งแรงทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ